สวัสดีค่ะ มีเพื่อนนะคะจากสปป.ลาวนะคะ ทักมาถามว่าถ้าเราประเมิน SWOT เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อจากการประเมิน SWOT นี่คืออะไร เราจะเอา SWOT ไปใช้ทำอะไรต่อนะคะ แล้วมันแบบมีวิธีการดำเนินการยังไงนะคะ เดี๋ยวดิฟจะพาไปดูค่ะ สมมุติว่านี่คือแบบ SWOT ที่เพื่อนๆประเมินเสร็จเนาะ SWOT มันจะมี 4 ช่องนะคะ มันก็จะมีช่องของจุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็โอกาส แล้วก็อุปสรรคนะคะ ซึ่งพอช่องเนี่ยที่มันเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นโอกาสตรงนี้ค่ะ เราจะยกไปประเมินในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าเป็นโอกาสขององค์กร ส่วนที่เป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นอุปสรรคด้านนี้นะคะ เราก็จะยกไปประเมินในส่วนที่เป็นความเสี่ยงขององค์กรนะคะ โดยวิธีการประเมินค่ะ เราจะทำเหมือนกับที่เราทำในส่วนการประเมินความเสี่ยงและโอกาสเลยนะคะ ก็คือใส่เกณฑ์เข้าไปเลย นี่ตัวอย่างเกณฑ์เนาะ เช่นสมมติว่าเกณฑ์ก็จะมี เกณฑ์ของความรุนแรงนะคะ แล้วก็เกณฑ์ของโอกาสเกิดนะคะ เกณฑ์ของความรุนแรงก็อาจจะเป็นไม่รุนแรง รุนแรงน้อย รุนแรงปานกลางนะคะ รุนแรงมาก รุนแรงมากที่สุดนะคะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับไม่ใช่เรื่องของตัวเงิน เช่นในเรื่องของการบาดเจ็บ การหยุดรักษา การเสียอวัยวะ เสียอวัยวะที่สำคัญ เสียชีวิตนะคะ หรือเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ขึ้นอยู่กับว่า เราสนใจแบบไหนนะคะ ส่วนโอกาสค่ะ ก็จะมีเกิดได้ยาก เกิดน้อย เป็นไปได้ เป็นไปได้บ่อยมากนะคะ ก็จะเป็นแนวโน้มหรือว่าเป็นสถิติของการเกิดในอดีตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องดำเนินการต่อหลังจากที่เราประเมิน SWOT เสร็จเรียบร้อยค่ะ